คุณปีเตอร์หยุดก่อนครับ
เออ มีอะไรหรือเปล่าครับ
คุณปีเตอร์ครับนี่เป็นการเตือนครั้งที่หนึ่ง อย่าคิดจะทำแบบนี้อีกและครั้งนี้ผมจะลงโทษคุณด้วยการให้เริ่มกินใหม่ทั้งถาด
นี่ให้มันน้อยๆหน่อยแกจะเคร่งอะไรกับฉันนักหนาเราเป็นญาติกันนะแกต้องเข้าข้างฉันสิ
จะเป็นใครก็ต้องแข่งกันอย่างยุติธรรมไม่งั้นจะมีการแข่งขันไปทำไม ถ้าแกไม่ยอมกินถาดใหม่ก็ไม่ต้องแข่ง
เออกินใหม่ก็ได้วะ คนอย่างฉันจะกินใหม่สักกี่สิบถาดก็หมด
นี่คือการแข่งขันกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเพื่อหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวมาเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของโรงงานผมเพราะฉะนั้นต้องไม่มีการโกงเกิดขึ้นเข้าใจตรงกันนะครับ
ค่ะ
เฮ้ยทำไมแกไม่ทักท้วงเลยอ่ะทีฉันแกยังห้ามเลย ยายนี่กำลังโกงอยู่นะยุติธรรมหน่อยสิ
มันไม่มีกฎไหนที่บอกว่าห้ามใช้มือ คุณวาเขาไม่ได้ทำผิดกติกา ไม่ถือว่าโกง
ได้ ไม่ผิดใช่ไหม
ฉันขอไปเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมคะ
อีกแล้วเหรอครับ นี่รอบที่2แล้วนะ ที่คุณขอไปเข้าห้องน้ำ
มันจำเป็นต้องเข้าจริงๆค่ะ ไม่งั้นจะกินได้ไม่เต็มที่ ถ้ากินไปอั้นไป
งั้นก็เชิญครับ
ค่ะ มาแล้วค่ะ
ครับ เชิญนั่งแข่งต่อได้เลยครับ
ค่ะ ฉันขอไปเข้าห้องน้ำค่ะ
อะไรเนี่ย นี่กระเพาะลำไส้เธอมีปัญหาหรือเปล่าเข้าห้องน้ำตั้งหลายรอบ หรือว่าตั้งใจจะโกงกัน
นี่นิสัยขี้โกงก็มีแต่นายนั่นแหละ ฉันไม่ได้โกง ถ้าไม่เชื่อก็ลองมาค้นตัวดู ฉันกินจริง ไม่ได้แอบเอาไปทิ้งเหมือนใครบางคน
เธอว่าใครโกงฮะ
ไม่รู้สิ ใครทำก็รับไป คงรู้อยู่แก่ใจตัวเอง ยังจะมาถามอีก
ฉันก็ทำตามกฎอยู่นี่ไงไม่เหมือนเธอหรอกโกงแล้วยังจะกล้าทำเหมือนตัวเองไม่ผิดลอยหน้าลอยตาไปเรื่อย
ไหนล่ะหลักฐานก็ไม่มี ใส่ร้ายกันแบบเนี้ยปรับแพ้ไปเลยดีไหม
นี่เธอเป็นเจ้าของงานเหรอถึงกล้าสร้างกติกาที่มันไม่มีขึ้นมาเองเนี่ย
พอได้แล้วครับ ผมจะอนุญาตให้คุณเข้าห้องน้ำครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ เชิญครับ
ได้ค่ะ เหลือแค่นี้เองเหรอเนี่ย เราจะแพ้ไม่ได้ รีบกินให้หมดก่อนดีกว่า
ท้องแน่นไปหมด จะยัดไหวไหมเนี่ย หรือจะยอมแพ้ดีนะ โอ๊ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องกินให้หมด ว่าแกต้องสู้ อย่ายอมแพ้
ของยายนี่จะหมดแล้วอะ ไม่ได้ไม่ได้ ฉันจะยอมแพ้ไม่ได้ หมดแล้วค่ะ
โถ่ย
ผลการตัดสินก็ประกาศออกมาเป็นเอกฉันท์ ผู้ชนะได้แก่ คุณวาครับ
ฉันเหรอคะ
ใช่ครับ
จะเป็นไปได้ยังไงคะ ก็เห็นเห็นอยู่ว่าฉันกินหมดก่อน คุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า คนชนะมันควรเป็นฉันสิ
คุณจะชนะได้ยังไงล่ะครับ ก็คุณโกงนี่ทำผิดกติกาก็ต้องถูกปรับแพ้
โกงอะไร ฉันทำตามกฎทุกอย่าง จะมาหาว่าฉันโกงได้ยังไง
ก็รอยสักที่ต้นคอคุณไงครับ
มีรอยสักแล้วมันเกี่ยวกับเรื่องโกงตรงไหน มันก็เป็นเรื่องปกติ ใครๆก็มีกัน
ได้ครับ ในเมื่อคุณไม่ยอมรับสารภาพ ผมก็คงต้องงัดหลักฐานมาสู้ เข้ามาได้
กะไว้แล้วเชียว ที่ไปเข้าห้องน้ำบ่อยๆเพราะโกงด้วยวิธีนี้นี่เอง
ทีนี้พวกคุณคงเข้าใจแล้วสินะ ว่าทำไมคุณวาถึงชนะ คุณวาครับ คุณจะได้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของผลิตภัณฑ์เรา และได้รับเงินรางวัลอีก1 ล้านบาท ยินดีด้วยครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
นี่แหละนะ ถ้าเราเพียรพยายามอย่างซื่อสัตย์ เราก็จะได้รับชัยชนะที่มีเกียรติและศักดิ์ศรี
เฮ้ย มาถึงกันนานหรือยัง หูย นี่อะไรเนี่ย
อย่าจับ แพงนะ
แหม ไม่จับก็ได้ ของฉันก็มีเว้ย นี่ กระเป๋าคอลเลกชันใหม่ล่าสุด พี่เพิ่งจัดมาจากช็อปเลยนะ
ของพีเตอร์ดูเบาไปเลยนะคะ ต้องของฟ้า นี่สิ ของ rare ไม่ต้องเถียงกันจ้ะไม่ต้องเถียงกัน เพราะของจริงอยู่นี่ นี่จ้ะกระเป๋ารุ่น Limited Edition จากแบรนด์ดัง ผลิตมาแค่ 10 ใบในโลกเท่านั้น ราคาก็เบาๆ แค่3 ล้าน 9เอง น่าจะดูดีแล้วก็หายากที่สุดในบรรดาของแบรนด์เนมบนโต๊ะนี้แล้วแหละ
อ๋อ แบรนด์นี้เหรอ บริษัทพี่กำลังจะไป collab กับเขาพอดีเลย
อุ๊ปส์ ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะบอกเลยอะค่ะ แต่ว่าแบรนด์นี้เขาเพิ่งติดต่อมาให้ฟ้าไปเป็นพรีเซนเตอร์พอดีเลย แล้วของพี่วากับแฟนพี่วาล่ะคะ มีอะไรมาโชว์ในงานรวมญาติบ้างหรอ นี่ฟ้าก็นึกว่าพี่จะเอากระเป๋าแบรนด์เนมขึ้นมา ที่แท้ก็ถุงสำเพ็งนี่เอง แล้วนี่อะไรเนี่ยพกพืชผักสวนครัวมาด้วยทำไม เพิ่งกลับมาจากตลาดสดกันหรือไงจ๊ะ
โธ่วะ สละมรดกของคุณแม่เพื่อไปใช้ชีวิตตากตำอยู่บ้านนอกถึงกับไม่มีของแบรนด์เนมใช้เลยเหรอ
แต่ไม่เป็นอะไรนะพี่วา เดี๋ยวฟ้าเอาคอลเลกชันเก่าๆที่ไม่ใช้แล้วมาให้ ฝนก็ด้วย เดี๋ยวฝนจะเอามาบริจาค เอ้ย เอามาแบ่งพี่วาใช้นะ
ไม่ทราบว่านี่งานรวมญาติหรือมหกรรมโชว์สินค้าแบรนด์เนมกันแน่ครับ ที่วาเขามาวันนี้เพราะเขาบอกว่าคิดถึงพี่น้องอยากรู้ว่าใครเป็นยังไงบ้าง ทำไมพวกคุณต้องมาพูดใส่วาแบบนี้ด้วยครับ
แล้วแกจะทำไม แกก็ด้วยนั่นแหละ แค่ของแบรนด์เนมสักชิ้นแกยังซื้อให้น้องสาวฉันใช้ไม่ได้เลย แกนี่กระจอกกว่าที่ฉันคิดอีกนะ
จะทำยังไงได้ล่ะพี่เตอร์ ก็แฟนพี่วาเขาน่ะ ที่บ้านก็ไม่ค่อยมีฐานะ แถมการศึกษาก็ไม่ค่อยดี จะเอาปัญญาที่ไหนมาซื้อของแบรนด์เนมให้พี่วาใช้ล่ะคะ
นี่ทุกคนจะเข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้วนะ เป็นพี่เองแหละที่ไม่อยากได้ของพวกนี้ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพี่แบ๊กเขาเลย
อย่ามาแก้ตัวแทนแฟนพี่ไปหน่อยเลย พูดไปมันก็ไม่ได้ทำให้แฟนพี่ดูดีในสายตาของพวกเราหรอกนะ
นี่ ผักพวกนี้พี่เอามาฝากทุกคนเลยนะ พี่เตยเลยนะคะ เป็นผักจากสวนของพวกเรา วาตั้งใจเก็บมาฝากทุกคนเลยนะคะ รับรองว่าปลอดสารพิษแน่นอน พวกเราปลูกเองกับมือค่ะ
พวกคุณทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ด้วยครับ
ก็พี่สองคนนั่นแหละ เอาผักสกปรกสกปรกเปื้อนดินเปื้อนทรายมาวางไว้บนโต๊ะอาหารหรูได้ยังไง พวกฉันก็แค่ทำความสะอาด ปัดทิ้งลงไปนั่นแหละ ถูกแล้ว
สกปรกเหรอ
ใช่ นายคิดอะไรอยู่ถึงเอาของแบบนี้มาฝากพวกฉัน อ้อฉันลืมไป การศึกษานายไม่สูงเท่าพวกฉัน บางทีนายอาจจะ ไม่มีก็ได้
ก็ต้องเข้าใจเขาหน่อยแหละพี่ปีเตอร์ น่าเห็นใจเขานะ คงจะไม่มีเงินเรียนที่สูงนะสิ
มันก็ดีเหมือนกันนะที่ผมจน ไม่มีโอกาสได้เรียนสูงๆเพราะถ้าผมเรียนสูง แล้วต้องมาคอยเสแสร้งทำตัวอดรวยแบบพวกคุณ ผมคงจะเหนื่อยแย่ สู้ผมเอาความรู้อันน้อยนิดที่มีไปทำเรื่องที่มีประโยชน์จะดีกว่า
หืมกล้าพูดขนาดนี้เลยเหรอ กระเป๋าฉัน ทำแบบนี้ได้ยังไง กระเป๋าใบนี้มันแพงมากเลยนะ พวกพี่สองคนชดใช้ค่าเสียหายมาตรงนี้เลยนะ นี่ พวกพี่จะไปไหน จะมาหนีกันแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่เห็นหรอว่ามันเสียหายขนาดนี้
กระเป๋าเธอเหรอ ฉันชอบนะ มันดู เหมือนของแท้ดี
ก็มันของแท้ไง
ไม่ พี่ว่าไม่ใช่ หนังมันดูบางไป คัตติ้งก็ไม่ละเอียดเหมือนของแท้
พี่วาพูดแบบนี้ มันหมายความว่ายังไง
ก็พี่เนี่ยแหละ ที่เป็นคนออกแบบ และพี่แบ๊กก็เป็นหุ้นส่วน รวมถึงคนตัดเย็บกระเป๋ารุ่นนี้ด้วย
คนออกแบบ
หุ้นส่วนของแบรนด์นี้น่ะเหรอ
ใช่ค่ะ
อ้อแล้วแบรนด์ของเราก็คงจะ collab กับบริษัทของนายไม่ได้แล้วล่ะ เสียใจด้วยนะ รวมถึงเธอด้วยนะฟ้า แบรนด์ของเราไม่ต้องการพรีเซนเตอร์ที่มีนิสัยแบบเธอ
ไปกันเถอะค่ะ
พี่วาเดี๋ยวก่อนสิ กลับมาก่อนพี่วา
นี่ ทั้งหมดมันเรื่องจริงเหรอ ฝนเพราะแกคนเดียวเลย คิดยังไงถึงหิ้วของปลอมมา เห็นไหมพวกพี่เสียหน้าไปด้วยเลย
ใช่เพราะแกใช้ของปลอมนั่นแหละ พวกพี่วาเลยพามาถึงพวกฉัน แล้วใครจะไปรู้ล่ะ ว่าพี่วากับแฟนเขาจะเป็นเจ้าของแบรนด์อะ
โอ้ย ดิวหลายสิบล้านของฉัน แล้วบริษัทฉันจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ย
ฝนแกรู้ไหมว่าสัญญาพรีเซนเตอร์ฉันตั้งเท่าไหร่อะบอกฉันไม่ได้เลยขึ้นมาแล้ว
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน